ยังคงอยู่แค่จังหวัดภูเก็ตครับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรป่าตองย้ำเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดกวดขันปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภทพร้อมดูแลอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงประเพณีลอยกระทงครับ โดยพันตำรวจเอกสุจินต์นินบดีครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าตองบอกว่าตำรวจภูธรภาคแปดได้สั่งการให้ตำรวจภูธรทุกพื้นที่ระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมทุกรูปแบบในช่วงประเพณีลอยกระทงที่กำลังจะถึงในพรุ่งนี้แล้วนะครับโดยทุกพื้นที่ให้สนธิกำลังรวมกับฝ่ายปกครองออกตรวจสถานบันเทิงป้องกันไม่ให้เด็กอายุต่ำว่าที่กฎหมายกำหนดเข้าใช้บริการ
นอกจากนี้ค่ะก็มีการคุมเข้มในเรื่องของยาเสพติดกันค่ะอันนี้ก็ต้องมีการปราบปรามกันอย่างต่อเนื่องนะรวมไปถึงปัญหาอาชญากรรมทุกประเภทค่ะโดยเฉพาะการตรวจค้นการพกพาอาวุธปืนในที่แล้วก็ทางสาธารณะก็จะต้องมีการตรวจค้นบุคคลต้องสงสัยแล้วก็วัตถุต้องสงสัยที่อาจจะเกิดการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่ได้แต่ว่าพันพรื้ก็ตามค่ะข้อความรวมมารวมมือมายังพี่น้องประชาชนกันแล้วค่ะถ้าว่าใครพบเห็นสิ่งผิดปกตินะคะหรือว่ามีการกระทำอะไรก็ตามที่ผิดกฎหมายค่ะหรือพบเห็นบุคคลยานพาหนะที่ว่าต้องสงสัยในพื้นที่ให้โทรแจ้งตำรวจได้เลยหมายเลขที่เราจำกันได้ตั้งแต่แหลกๆหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะเพื่อจะได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกันต่อไปนั่นเองค่ะ
อืม ครับผม
ช่วยเป็นหูเป็นตากันนะคะป้องกันปัญหาอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะอืม
อืม ช่วงนี้คึกคักนะครับแค่ภูเก็ตนะ
ใช่นะคะ